Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว นมัสการพระเจ้าเพื่อความหวังจะคงอยู่ 1 ซามูเอลบทที่ 1 ข้อที่ 6 ถึง 7 เมียคู่กับนางก็ยั่วเย้านางอย่างรุนแรงทำให้นางระคายเคือง เพราะเหตุที่พระยาเวห์ทรงปิดครรภ์ของนาง เหตุการณ์ก็เป็นอยู่ดังนี้ปีแล้วปีเล่า เมื่อนางขึ้นไปยังพระนิเวศของพระยาเวห์ครั้งไหน เมียคู่ของนางก็เคยยั่วเย้านาง ดังนั้นนางฮันนาจึงร้องไห้ไม่รับประทานอาหาร นางฮันนาถูกเมียคู่กับนางยั่วเย้าเยาะเย้ยอย่างรุนแรง ปีแล้วปีเล่า จนเธอเป็นโรคซึมเศร้าไม่รับประทานอาหาร ร้องไห้อย่างหนัก แต่เธอก็ไม่ลดละที่จะไปนมัสการพระเจ้าที่ชิโล แม้สภาพกายภาพของฮันนาจะดูเหมือนชีวิตจะมืดมน ไม่มีความหวังที่จะมีลูก แต่เธอไม่ยอมให้ความหวังที่จะมีลูกของเธอดับไป แม้จะเป็นเพียงความหวังที่ริบหรี่ เธอก็ยังคงรักษาความหวังอันน้อยนิดนั้นไว้เสมอ โดยการที่ขึ้นไปนมัสการอธิษฐานพระเจ้าที่เมืองชิโล ตราบใดที่เธอยังคงนมัสการพระเจ้า ความหวังของเธอก็ยังไม่ดับไป เพราะความหวังของเธออยู่ในพระเจ้า วันนี้สถานการณ์ในชีวิตของเรา ครอบครัว สามี ภรรยา ลูก การเงิน สุขภาพ อาจจะดูริบหรี่ อย่าให้เราหมดความหวัง แต่รักษาความหวังของเราในพระเจ้า โดยการนมัสการพระเจ้าอยู่เสมอไม่หยุด และคนที่มีความหวังก็จะมีความเชื่อที่พระเจ้าจะทำการอัศจรรย์ได้ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ